สวัสดีครับ ผมนายชัชวาลในระหว่างพิมพ์นะครับผมเป็นประธานกลุ่มกุ้งจ่อมไฮโซมิสเตอร์หนวดนะครับกุ้งจ่อมเนี่ยเป็นอาหารหมักดอง เป็นอาหารที่ ใช้ของทางร้านเนี่ยยังใช้สูตรโบราณดั้งเดิมก็คือหมักด้วยข้าวเกลือกระเทียมนะครับผมยังไม่ใส่สีไม่ใส่สารกันบูดนะครับผมยังคงความเป็นสูตรโบราณดั้งเดิม กุ้งจ่อมปลาจ่อมแล้วก็หอยดองนะครับผม signature ของทางร้านเนี่ยจะเป็นกุ้งจ่อมทำจากกุ้งแชบ๊วยตัวใหญ่ กุ้งจ่อมไฮโซมิสเตอร์หนวดเนี่ยความเป็นตัวตนของของผมมีหนวดไว้หนวดไว้เขาแต่ขายกุ้งจ่อมอารมณ์ประมาณนี้ <laughs> อ่าจะเป็นกุ้งตัวใหญ่นี่แหละครับผมกุ้งขาวแวนาไมต์ซึ่งอ่ามันแปลกและแหวกแนวจากที่อื่นที่เขาเคยกินเพราะส่วนใหญ่แล้วเคยกินแต่แบบดั้งเดิมดั้งเดิมคือจะเป็นกุ้งฝอยนะครับแต่ทางร้านเนี่ยจะใช้กุ้งตัวใหญ่ทำว่าผมอันเนื่องมาด้วยพักหลังๆเนี่ยคือกุ้งฝอยเนี่ยที่ผมหามาได้เนี่ยคือมันเป็นกุ้งฝอยธรรมชาติคือเป็นการยกยอหาหาแบบธรรมชาติซึ่งมันหาได้น้อยเริ่มน้อยลงขึ้นไปทุกที ก็เลย หันมาใช้กุ้งที่เป็นกุ้งเลี้ยงนะครับผมกุ้งขาวไดนาไมต์เนี่ยเป็นกุ้งเลี้ยงแต่เราก็เลือกใช้เป็นใช้กุ้งขาวไดนาไมต์ที่เป็นบ่อปิดที่เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับให้อาหารแบบ ธรรมชาติแล้วมันจะได้กุ้งที่มีรสชาติแล้วก็เนื้อสัมผัสที่ นุ่มอร่อยเหมือนกุ้งจากแม่น้ำอารมณ์ประมาณนี้ครับผม การสานต่อธุรกิจจากคุณแม่นะครับผมซึ่งคุณแม่เนี่ยทำมาเนี่ยตั้งแต่ตอนผมเด็กๆสมัยผมเรียนประถมเสาร์อาทิตย์เนี่ยคุณแม่จะพาคุณพ่อจะพาไปหากุ้งหาปลาเองผมเรียนจนจบเลยเนี่ย เงินรายได้ทั้งหมดที่มาจุนเจือครอบครัวเนี่ยมันมาจากกุ้งจ่อม แวบแรกเลยคือ คุณผมทำงานอยู่คุณแม่ ยังทำกุ้งจ่อมอยู่แต่ แม่ทำไม่ไหวแล้วทำจนแบบจะเป็นลมอ่ะ ซึ่งผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ธุรกิจตัวเนี้ย มันไม่มีในท้องตลาดแล้วมันก็ยังสามารถไปได้ แล้วก็ไม่มีใครสานต่อเราเล็งเห็นแล้วว่ารายได้จากตรงนี้มันน่าจะ ทำให้เรา อาอาชีพของแม่เนี่ยได้เจริญเติบโต ออกจากงานแล้วก็มา ดำเนินธุรกิจต่อจากคุณแม่นะครับผมแล้วก็พัฒนา ต่อยอดมาเข้าเป็นสินค้า โอท็อป ของจังหวัดนครนายกนะครับผมแล้วก็ได้ โอท็อป ระดับสี่ดาวนะครับผมจากกุ้งกุ้งฝอยธรรมชาติมาเป็นกุ้งตัวใหญ่ทำให้ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้ามากขึ้นสามวันในการตัดสินใจ <laughs> ที่จะมาสานต่อธุรกิจตัวนี้ แรกๆก็ใช้คำว่าพอได้พอมีกินมีใช้ แล้วก็เป็นอาชีพ อิสระมีความสุขกับการทำ แล้วก็ มันข้อดีของของตรงนี้ก็คือเราเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วพอเราโตมาเนี่ยมันเหมือนกับเรามีพื้นฐานทางด้านตรงนี้อยู่แล้วแล้วมันก็เดินไปต่อได้ไม่ยากเพราะแม่สร้างฐานเอาไว้ให้แล้วไม่ว่าจะเป็นฐานของลูกค้าที่แม่ขายอยู่กับฐานของ แม่ค้าที่เรา ไปติดต่อซื้อวัตถุดิบ มาเราแค่มาสานต่อ ต่อยอดอีกนิดนิดหน่อยหน่อยๆมันก็ ไปไปไปต่อได้เลย ส่วนเรื่องรสชาติเนี่ย ผมยังคงความเป็น ยึดถือ ความเป็นกุ้งจ่อมสูตรดั้งเดิมอยู่ยังไม่เปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยนอยู่แค่ว่ารูปแบบของกุ้งจ่อมที่อาจจะเป็นแบบเพิ่มมาเป็น freeze dry คือเป็นแบบกุ้งอบแห้ง ทำเหมือนมาม่าแล้วก็แบบพาสเจอไรส์ แล้วก็ sterilize เปลี่ยนแค่รูปภาพลักษณ์ออกมาชื่อเพื่อที่จะ ต่อยอดธุรกิจส่งออกพยายามนะครับพยายามจะส่งออกให้ได้ ตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างการทดลองว่าเอ่อพาเอ่อ freeze dry กลุ่มลูกค้าเนี่ยเป็นแบบไหนแล้วก็ sterilize เนี่ยกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชาว คนไทยที่ทำงานอยู่ต่างประเทศ มีคนรู้จักมากขึ้นแล้วก็เริ่มมีการติดต่อทำธุรกิจ ต่อยอด ออก นอกพื้นที่ต่างประเทศมากขึ้น ต่างชาติเลยเนี่ยยังยังไม่มีเพราะว่า รสชาติอาหาร พื้นถิ่นของเราเนี่ย มัน ยังไม่เชื่อง่ายว่ามันยังไม่คุ้นชินกับคนต่างชาติแต่ถ้าเป็นคนไทยที่ไปทำงานอยู่ต่างประเทศ อันเนี้ยโอเคเลยได้ ครับผมช่องทางออนไลน์เนี่ยก็ช่วยได้เยอะทำให้ คนรู้จักกุ้งจ่อมได้ง่ายขึ้นเพราะเดี๋ยวนี้ก็แค่ search หาคือถ้าอยากกินกุ้งจ่อมก็แค่ search หาว่ากุ้งจ่อม แล้วมันก็จะขึ้นขึ้นมาแล้วเขาก็จะเลือกเอาว่าเขาเจอใครถ้าเขา ถ้าเจอกุ้งจ่อมไฮโซมิสเตอร์หนวดก็จะเจอผมแล้วก็สินค้าของผมก็จะคือเป็นกุ้งตัวใหญ่ที่หมักสูตรโบราณธรรมชาติ ครับผมทุกขั้นตอนเลยตั้งแต่แรกไปหากุ้งจนมาทำวิธีการหมักมีโรงผลิตแล้วก็ออกสู่ท้องตลาดเพราะเราตอนนี้ เราทำการบ้านหนักมากจากการที่เราจะต้องออกมา present ตัวเองทำให้คนรู้จัก กุ้งจ่อมมิสเตอร์หนวดให้มากขึ้น ต้องการออกบูธหรือไม่ก็ขายออนไลน์หรือไม่ก็ช่องทาง โซเชียลต่างๆที่เราสามารถทำได้ มีแนวโน้มอยากจะ จัดตั้งกลุ่มเพราะว่าจะได้ช่วย ชุมชน ในละแวกหมู่บ้านเพราะตอนนี้ ผมมาทำได้แค่รับซื้อวัตถุดิบ เช่น พริกตะไคร้หอมผักชีเนี่ยให้ชาวบ้านในละแวกบ้านผมเนี่ยเขาปลูกแล้วผมก็ไปรับซื้อเพราะว่าผมจะได้ วัตถุดิบที่มีคุณภาพหมายความว่าพริกที่บ้านตะไคร้ที่บ้านชาวบ้านเขาเนี่ยเขาจะไม่ฉีดยาเพราะเขาปลูกกินแล้วที่เหลือก็เอามาให้ผมขายเพราะฉะนั้นก็การันตีได้ว่าพริก ตะไคร้หอมผักชีนั้นเราไม่มียา ผมพยายามจะนำเสนอ กุ้งจ่อมของผมเนี่ยว่ามัน เอาไปทำอะไรกินได้บ้างอ่าผมก็จะแนะนำลูกค้าว่าเป็นเมนูข้าวผัดกุ้งจ่อมเนี่ยก็จะเป็นเมนูง่ายๆแค่ มีข้าวอยู่แล้วเอาข้าวลงไป ผัดในกระทะแล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปแล้วก็ตักกุ้งจ่อมนั้นที่ผมที่ซื้อไปเนี่ย ใส่ลงไปในกระทะแล้วก็ผัดคนให้เข้ากันคลุกเคล้าให้เข้ากันทำให้กุ้งจ่อมนั้นสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วก็เอาเครื่องยำที่ให้เนี่ยไปคลุกเคล้าให้เข้ากันหรือจะผัดข้าวผัดกับกุ้งกับไข่ก่อนแล้วเอาเครื่องยำนั้นโรยหน้า ก็ได้ จะ ทำแบบ สำเร็จรูปเพื่อให้ลูกค้านั้นเอาไปกินเลยหรือถ้ายังไม่ได้กินเนี่ยชุดนี้เนี่ยมันจะสามารถอยู่ในตู้เย็นได้ประมาณเจ็ดวันแต่ถ้าเข้าตู้ฟรีซจะเก็บได้เป็นเดือนเพราะว่ามันจะน็อกความเปรี้ยวให้อยู่คงที่อยู่ได้เป็นเดือนครับผม ครับผมกุ้งจ่อมไฮโซมิสเตอร์หนวดนะครับ search เข้าไปถ้าอยากกินกุ้งจ่อมนะครับผมนึกถึงกุ้งจ่อมไฮโซมิสเตอร์หนวดอยู่จังหวัดนครนายกนะครับผมเข้าไปในเพจกุ้งจ่อมไฮโซมิสเตอร์หนวดได้เลยนะครับค้นหาได้กุ้งจ่อมไฮโซมิสเตอร์หนวดเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก หก สาม ศูนย์ เก้า แปด นะครับผม